แมว Felis catus เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ด้วยบุคลิกที่ผสมผสานระหว่างความเป็นอิสระและความรักใคร่ พวกมันมีภาษาในการสื่อสารที่ละเอียดอ่อน ซึ่งถูกซ่อนอยู่ในทุกท่วงท่าและทุกเสียงร้อง การทำความเข้าใจพฤติกรรมเหล่านี้ จึงเป็นเสมือนการเปิดประตูสู่โลกภายในของเพื่อนสี่ขาผู้สง่างามนี้ ที่ซึ่งสัญชาตญาณดั้งเดิม และพฤติกรรมที่เรียนรู้จากมนุษย์ ถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างน่าสนใจ การแสดงออกถึงความผูกพันและความไว้วางใจ พฤติกรรมแรกที่เหล่าทาสแมวมักคุ้นเคยและชื่นใจที่สุด คือการแสดงออกถึงความไว้วางใจและความรัก แมวจะแสดงความเชื่อมั่นสูงสุด ผ่านการหงายท้องโชว์พุง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เผยให้เห็นอวัยวะที่บอบบางที่สุด การกระทำนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันว่า แมวรู้สึกปลอดภัยอย่างยิ่งเมื่ออยู่กับคุณ และไม่รับรู้ว่าคุณเป็นภัยคุกคาม ในขณะที่การเอาหัวหรือลำตัวมาถูไถ บันติ้ง นั้นคือการแสดงความเป็นเจ้าของอย่างนุ่มนวล โดยการปล่อยฟีโรโมน เพื่อทำเครื่องหมายว่า มนุษย์ผู้นี้คือส่วนหนึ่งของอาณาเขตที่ปลอดภัยและเป็นพวกเดียวกับมัน นอกจากนี้ พฤติกรรมที่ติดมาตั้งแต่เป็นลูกแมวอย่างการนวด ก็คือสัญญาณสากลที่บ่งบอกถึงความสุขและความผ่อนคลาย ซึ่งมักเกิดขึ้นพร้อมกับเสียง purr ที่แสดงถึงความพอใจขั้นสูงสุด การแสดงออกถึงความผูกพันและความไว้วางใจ พฤติกรรมแรกที่เหล่าทาสแมวมักคุ้นเคยและชื่นใจที่สุด คือการแสดงออกถึงความไว้วางใจและความรัก แมวจะแสดงความเชื่อมั่นสูงสุด ผ่านการหงายท้องโชว์พุง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เผยให้เห็นอวัยวะที่บอบบางที่สุด การกระทำนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันว่า แมวรู้สึกปลอดภัยอย่างยิ่งเมื่ออยู่กับคุณ และไม่รับรู้ว่าคุณเป็นภัยคุกคาม ในขณะที่การเอาหัวหรือลำตัวมาถูไถ บันติ้ง นั้นคือการแสดงความเป็นเจ้าของอย่างนุ่มนวล โดยการปล่อยฟีโรโมนเพื่อทำเครื่องหมายว่า มนุษย์ผู้นี้คือส่วนหนึ่งของอาณาเขตที่ปลอดภัยและเป็นพวกเดียวกับมัน นอกจากนี้ พฤติกรรมที่ติดมาตั้งแต่เป็นลูกแมวอย่างการนวด ก็คือสัญญาณสากลที่บ่งบอกถึงความสุขและความผ่อนคลาย ซึ่งมักเกิดขึ้นพร้อมกับเสียง purr ที่แสดงถึงความพอใจขั้นสูงสุด สัญชาตญาณนักล่าและการจัดการอาณาเขต นอกเหนือจากการแสดงความรักแล้ว สัญชาตญาณนักล่าที่ฝังลึกจากบรรพบุรุษก็ยังคงแสดงออกมาอย่างชัดเจน การตะปบหรือเขี่ยสิ่งของให้ตกลงสู่พื้นอย่างซ้ำๆ เป็นการจำลองพฤติกรรมการสำรวจ และจัดการเหยื่อที่ทำตามธรรมชาติ ซึ่งมักทำเพื่อคลายความเบื่อหน่ายหรือเพื่อเรียกร้องความสนใจ ขณะเดียวกัน การลับเล็บกับเสาลับเล็บหรือเฟอร์นิเจอร์ ก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์แค่การลับคมเพื่อการล่า แต่ยังเป็นการกำจัดเซลล์เล็บที่ตายแล้ว และที่สำคัญคือการปล่อยฟีโรโมนจากอุ้งเท้า เพื่อประกาศอาณาเขตของตัวเอง แมวเป็นสัตว์ที่ชื่นชอบกิจวัตรประจำวันและอาณาเขตที่แน่นอน หากสภาพแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง พฤติกรรมเหล่านี้ก็จะยิ่งถูกแสดงออกมาอย่างเข้มข้นขึ้น หรืออาจพัฒนาไปเป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เช่นการฉี่นอกกระบะทราย เพื่อสร้างกลิ่นให้รู้สึกมั่นคง ภาษาทางเสียงและท่าทางที่ละเอียดอ่อน สุดท้ายนี้เสียงร้องก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ทรงพลังในการสื่อสาร โดยเฉพาะเสียงเมี้ยวที่เป็นเสียงที่แมวใช้สื่อสารกับมนุษย์ มากกว่ากับแมวด้วยกันเอง ซึ่งมีความหมายหลากหลายตามโทนเสียงและบริบท ในขณะที่การกระพริบตาช้าๆ slow blink นั้นถือเป็นจูบในภาษาแมว ซึ่งบ่งบอกถึงความรู้สึกผ่อนคลายและไว้ใจอย่างแท้จริง การตีความภาษากายอื่นๆ ก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน เช่นท่าหูที่ลู่ไปด้านหลังแสดงความกลัวหรือความก้าวร้าว และหางที่ตั้งตรงแสดงถึงการทักทายอย่างเป็นมิตร บทสรุป การใส่ใจและทำความเข้าใจในภาษาที่ซ่อนเร้นนี้ จึงเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับนักล่าตัวน้อยผู้สง่างามนี้ เป็นไปอย่างอบอุ่นและยั่งยืน โดยตระหนักว่าทุกการกระทำของแมวนั้น ล้วนมีความหมายและเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติอันซับซ้อนของพวกมัน